แม่เข่าแทบทรุดลูกฉีกเงินทิ้งจนกลายเป็นซาก ในเว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการแชร์เรื่องราวสุดเศร้าของหญิงสาวจีนรายหนึ่ง ซึ่งเธอนั้นมีสามีและลูกชายถึงสองคน โดยก่อนหน้านี้ครอบครัวของเธอได้มีการเลี้ยงวัว โดยสามีของหญิงสาวรายนี้เป็นคนดูแล เมื่อสามีของเธอเกิดล้มลงทำให้ไม่สามารถเลี้ยงวัวต่อไปได้ ต่อมาหญิงสาวรายดังกล่าวได้ตัดสินใจนำวัวไปขายจำนวนสองตัวด้วยกัน ซึ่งได้เงินมาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หยวน หรือประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท แต่แล้ววันต่อมาเธอก็ได้ออกไปจ่ายตลาดกับลูกชายคนโต จากนั้นประมาณเที่ยงเธอก็ได้กลับมา แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือกองเงินที่ถูกฉีกกระจัดกระจายเต็มบ้าน ซึ่งเป็นเงินส่วนที่เธอแบ่งออกมาเก็บไว้จำนวน หกพัน หยวน หรือราวๆประมาณ สามหมื่น บาท โดยฝีมือที่เกิดจากลูกชายคนเล็กของเธอ จนทำให้หญิงสาวรายนี้ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมา ก่อนต่อมาทางตัวแทนคณะกรรมการหมู่บ้านได้มีการโทรศัพท์ไปยังธนาคารท้องถิ่น เพื่อขอความช่วยเหลือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งทางหัวหน้าของธนาคารได้แจ้งว่าขอให้เก็บเศษเงินเอาไว้ และในวันรุ่งขึ้นให้นำไปที่ธนาคารจะมีเจ้าหน้าที่จัดการให้ และในวันต่อมาทางธนาคารก็ช่วยกันต่อเงินที่ขาดโดยใช้เวลาถึงสองวันด้วยกัน และทางธนาคารเองก็ได้รับแลกแบบเต็มจำนวนอีกด้วย